อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันถือปืนขึ้นมาว่ะเฮ้ยเดี๋ยว สวัสดีครับผม JOETHz ครับคลิปนี้ผมก็จะมาเปรียบเทียบการกวนตีน NPC ภายในเกมนะ ถ้าสมมุติว่าเราไปเดินใกล้ๆ หรือว่ายืนใกล้ๆ หรือว่าเดินชนอะไรต่างๆนะฮะ NPC มันจะมีปฏิกิริยาเป็นยังไงบ้างนะในแต่ละภาคนั่นเองนะ เดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปนี้นะ แล้วก็ในคลิปนี้จะพิเศษสุดนะฮะ เราจะเดินชนเฉยๆ หรือว่าเดินใกล้ๆเฉยๆ เหตุผลเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราไปต่อย NPC นะฮะ มันต้องเอ่อตอบโต้ด้วยการต่อยกลับมาแน่นอนนะในแต่ว่าในคลิปนี้นะเราจะไปเดินใกล้หรือว่าเดินชนเฉยๆนั่นเองนะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มดูตั้งแต่ภาคห้าเลยแล้วกันนะฮะว่าจะมีปฏิกิริยาเป็นยังไงบ้างนะฮะเฮ้ยเรามาดูสองคนนี้หน่อยแล้วกันนะ เอาเดี๋ยว เฮ้ยมันไม่สนใจเราเลยว่ามันเดินหนีเลยนะเนี่ย ดูเจ๊คนนี้หน่อยแล้วกัน เจ๊ครับทำอะไรอยู่ในซอยนี้ครับพี่ เฮ้ย อู้เจ๊คนนี้ไม่สนใจเราเลยว่ะโอ้โหดูดิ บั้นท้ายของเธอนี่ช่างเซ็กซี่เหลือเกิน ตรงนี้นะฮะมันก็จะเป็นที่พลุกพล่านของตัวละคร NPC นะมันมีเยอะมาก เดี๋ยวเรามาดูอีตาลุงคนนี้ เฮ้ย อุ้ยเราล้มว่ะ เอามันด่าเราแล้วว่ะเฮ้ยไม่ใช่ดิ <laughs> ไม่ใช่เราไม่ใช่มันด่าเรานี่แหละด่าพวกมัน เฮ้ยอุ้ยโดนชนพี่โดนชนขอโทษด้วยอ้าววิ่งหนีว่ะเฮ้ยภาคนี้ โอ้โหกระแทก เป็นไงบ้างอุ้ย เฮ้ยภาคนี้ไม่สนใจเราเลยว่ะต่อให้เราเดินชนแค่ไหนนะฮะมันก็จะวิ่งหนีเลยนะเนี่ย เดี๋ยวเราลองเดินตามแล้วกันนะว่าจะเป็นยังไงบ้างมันมองเราเฮ้ยตาลุงคนนี้ ลุงครับว่าไงครับ อ้าวเดี๋ยวลุงเพิ่งวิ่ง <laughs> ลุงเพิ่งเดินมาฝั่งนั้นนะครับลุงจะวิ่งกลับเดินกลับไปทำไมเนี่ย คุยด้วยได้ไหมครับพี่ พี่คุยด้วยหน่อยเด้ เขาไม่คุยกับเราเลยวะเฮ้ย แหมเราจะเดินดักก็ไม่ได้ว่ะประเด็น เอานี่ไงแล้วก็วิ่งไปนะสรุปนะ ผมพยายามแล้วสรุป NPC ในภาคห้านะฮะมันจะเดินหนีอย่างเดียวเลยนะถ้าเราไปอยู่ใกล้ๆมันนะเหมือนเรามันจะไม่ชอบเราหรือเปล่าเนี่ยไม่แน่ใจ อ่ะตอนนี้เราอยู่กับภาคสี่นะเดี๋ยวเรามาดูแล้วกันนะว่าถ้าเราไปกวนตีน NPC จะเกิดอะไรขึ้นนะฮะนี่เริ่มตั้งแต่ไอ้หมอนี่เลยแล้วกันนะ ว่าไงพี่ นี่มันพูดอะไรวะ ยังไงพี่มีอะไรงั้นเหรอ เดี๋ยวทำเขาแล้วกันนี่มาดูไอ้ตัวนี้ดีกว่าเยอะดีนะฮะโอ้ยมาลอดตีนแถวนี้ สวัสดีพี่มีอะไรงั้นเหรอ เหมือนมันจะผลักว่ะแต่ผมไม่ได้ผลักนะ ยังไงพี่ยังไงยังไงมีอะไรงั้นเหรอ เฮ้ยมันต่อยเลยว่ะเฮ้ยภาคนี้มันต่อยเลยยิบหายแล้วหนีกูหนีแล้วไม่ <laughs> เฮ้ยภาคนี้โหดว่ะชิบหาย ภาคสี่โหดมากเลยว่ะเฮ้ย ต่อยเราเลยว่ะหรือว่าเราไปผลักมันวะผมไม่ได้กดผลักนะ เดี๋ยวเราเอาใหม่แล้วกันนะกวนตีนให้หมอนี่ดูป่ะ เฮ้ยนายทำไมหมวกสวยจังเอาจะรีบไปไหนเนี่ย เฮ้ยมันมันมีปฏิกิริยากับเราด้วยว่ะ ยังไงพี่ยังไงโอ้ยขอโทษด้วยผมรู้สึกเหนื่อย เฮ้ยยังไงพี่ยังไง เอ้า บางตัวละครก็วิ่งหนีไปว่ะเหมือนภาคห้าเลยนะ โอ้นายทำน้ำชั้นหกนะเมื่อกี้ชาไข่มุกฉันอุตส่าห์ไปซื้อมา นายมีอะไรกับฉันงั้นเหรอ <laughs> ยังไงล่ะเพื่อนยังไงยังไง ยังไงยังไงเดินวนเดินวน <laughs> ทำไมกูทำไมกูนิสัยไม่ดีอย่างนี้เนี่ย <laughs> เอาไปแล้วเว้ย เอ้ยอุ้ยขอโทษด้วยครับ นี่ นายเดินระวังระวังหน่อยสิ <laughs> เฮ้ยภาคนี้ บางตัวละครก็วิ่งหนีแต่ว่าบางตัวละครก็ด่าเรานะ มีอะไรกันเหรอพ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มทำไมเสื้อสวยจังเลยเนี่ย ถ้าจะหนาว <laughs> ใส่ตัวซะหนาเลยลุงคนนี้ ยังไงลุงเฮ้ยลุงคนนี้เอาเรื่องว่ะลุงคนนี้ เฮ้ยผมคิดว่าภาคสี่นี้ตัวละครมันแบบว่า มันมีชีวิตชีวามากเลยนะเฮ้ยมันจะเอาเราอะโอ้ยเดี๋ยว เฮ้ยสรุปภาคสี่นะฮะถ้าเราไปกวนเอ่อกวนตีนมันเยอะๆนะมันจะวิ่งใส่เราเลยนะฮะอุ้ย ไม่ไม่ไม่หนีก่อนหนีก่อน อ่ะทีนี้ก็เข้าสู่ GTA San Andreas นั่นเองนะเดี๋ยวเรามาดูนะว่าถ้าเราไปเดินกวนตีน NPC จะเกิดอะไรขึ้นนะผมว่าภาคนี้มันโหดมากนะผมว่า <laughs> พวกเราน่าจะไม่รอดนะอ่ะเดี๋ยวลองดูแล้วกันนะฮะอ่ะมากวนตีนพี่ผู้หญิงดู พี่ผู้ชายคนนี้เอาไม่สนใจเราเลยว่ะ นี่มองหน้าอยู่นะแต่ว่าไม่ทำอะไรนะฮะ สวัสดีครับพี่โอ้โหแต่งสูทหล่อจังเลยเนี่ย ไม่สนใจเราเลยว่ะ เจ๊ผู้หญิงนี่ก็ไม่สนนะฮะ นี่กระโดดซ้ายขวาหน้าหลัง เฮ้ยเขาไม่สนใจเราเลยแบบเหมือนเราไม่มีตัวตนอะไรเงี้ย ภาคนี้ไม่แทบจะไม่สนใจตัวละครเราเลยนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูแก๊งนั้นแล้วกันนะฮะ เพราะว่าถ้าแก๊งนี้มันน่าจะไม่รอดนะฮะ เอาสวัสดีพวกนายทำอะไรกันเนี่ย คุยด้วยหน่อยสิ ว่าไงเพื่อน นี่ยืนชิวยืนชิว มีอะไรงั้นเหรอกับฉันเนี่ย นี่เอาแล้วเริ่มคุยเริ่มเริ่มทอล์กกันแล้วนะฮะ ยังไงล่ะเพื่อนยังไง มีอะไรกันเหรอ ยังไงยังไงยังไง <laughs> ยังไงโอ้เอ้ยเอ้ยเอาแล้วว่ะเอ้ยอุ้ยไม่ไม่รอด แสดงว่าภาคของ ซี เจ นี่ไม่รอดนะ ถ้าไปคุยกับพวกแก๊งนะ แต่ว่าถ้าเราไปคุยกับคนธรรมดานะ ไม่เป็นไรนะฮะ เออนะฮะ อ่ะโอเค ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม GTA สาม แล้วนะ เดี๋ยวเราลองมากวนตีน NPC ดูนะฮะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะ เอาคนไหนดี คนไหนตกเป็นเหยื่อเราเนี่ย คนนี้ป่ะ ว่าไงลุง สวัสดีครับ นี่ลุงยังนิ่งอยู่ ยังนิ่งอยู่ นี่ไม่มีปฏิกิริยาตอบโต้เราเลยเหรอเนี่ย ลุงยังนิ่งอยู่อ่ะ เฮ้ย ไปคนใหม่ดีกว่า ตรงนี้เลย โอ้โห นี่ โอ้โห แต่ว่าตัวโยกเลยนะ ถ้าเราไปเดินชนนะฮะ เฮ้ย มันนั่งลงว่ะ มันนั่งลงทำไมวะ โอ้โห เสียงในเกมนี่มันแบบว่าเหมือนจะมีอะไรประกาศอยู่ตลอดเลยนะ นี่เอาฝนตกเฉยเลย แต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะ ภาคสามนะฮะ นี่ เราเดินแถวนี้มีใครอีกเปล่า เอ้า เจอลุงคนนี้อีกแล้วว่ะ ว่าไงครับลุงเจอกันอีกแล้ว แต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น นี่แสดงว่าลุงนะฮะ ไม่ค่อยที่จะสนใจเราเท่าไหร่นั่นเนี่ย <laughs> อ่ะโอเค สรุปเลยแล้วกันว่าภาคสามนะ ตัวละครนะฮะ ไม่ค่อยที่จะยุ่งกับเราเลยนะ ทั้งที่เราไปเดินชนมันนะฮะ นี่โอเดดูดิ ตั้งหลายตัว อ่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ใน GTA Vice City นะ เดี๋ยวเรามาลองกวนตีน NPC ดูแล้วกันนะ ว่ามันจะหาเรื่องเราหรือเปล่านะฮะ เฮ้ย อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันถือปืนขึ้นมาว่ะเฮ้ย เดี๋ยว แต่มันไม่ทำอะไรเราว่ะเฮ้ย อันนี้จะเป็นแก๊งที่ไหนสักแห่งนะฮะ เราวิ่งไปที่อื่นดีกว่านะ ก่อนที่จะไม่รอด แสดงว่า Vice City เราไปกวน NPC ได้นะฮะ NPC ไม่ทำอะไรเราเลยนะ ตำรวจว่ะ ตำรวจ ไม่ใช่ตำรวจเนอะใครก็ไม่รู้ นี่ดูเจ๊คนนี้ เฮ้ย มีปฏิกิริยานิดนึงนะฮะ แต่ว่าไม่ทำอะไรเรา นิ่ง ยังนิ่งอยู่ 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 ไม่ได้ว่ะ พยายามแล้วนะ <laughs> อ่ะ โอเค แสดงว่า ตัว NPC ใน Vice City ก็ไม่ทำอะไรเราแล้วเนี่ย รอดไปนะผมว่านะ อืม โอเค อ่ะ โอเค ก็ประมาณนี้นะสำหรับการทดสอบของเรานะว่า NPC ภาคไหนจะกดง่ายที่สุดนะฮะ รู้สึกว่าน่าจะเป็นภาคสี่นะผมคิดว่านะ อืม แต่ว่าก็แล้วแต่สถานการณ์นะผมว่านะ แต่ว่าแน่นอนว่าถ้าเราไปผลัก NPC นะมันโกรธเราแน่นอนนะฮะ ก็ลองไปเล่นกันดูนะ ก็มีหลายภาคนะฮะ โอเค ก็ประมาณนี้แหละสำหรับคลิปนี้นะ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรต้องรอติดตามชมก็ด้วยนะ ฝากกดไลค์กดติดตามก็ด้วย เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับผม ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง JOETHz ด้วยนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญนะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไปด้วยนะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะฮะ จากช่อง JOETHz นะ ก็อย่าลืมกดกันด้วยนะครับ สวัสดีครับผม